สวัสดีค่ะ มาพบกับตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากระวพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กตาจะพามาชมเจ้าตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาบอกให้เลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ แต่งเต็มมากมากเลยค่ะ มาเจอกันในชุดแต่งชิ้นแรกของเราเลยนะจ๊ะ มาเลย สำหรับชิ้นแรกของเรานะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ คือฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงตัวนี้นะคะ จะมีตัวอักษรอะคริลิก สีดำที่ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เสริมมาด้วยนะคะ นี่เจ้าตัว กระจังหน้า Victor วี ทู นะคะ ตัวนี้นะคะ มี มีกิมมิคนิดนึง ก็คือมีตัวสติกเกอร์สีตัดกับตัวเจ้าตัว Victor นะคะ ไม่พอค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับม้าที่เป็นสีเงินนะคะ ที่ดูเก๋ไก๋มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วส่วนตัวไฟสามจุดของเรานะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ก็จะมีสีขาวและสีส้มนะคะ ยังไม่พอค่ะ มาดูกันนะคะ ในส่วนของ กันชนด้านล่างของเรานะคะ กันชนหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นของ Victor ค่ะ ทำสีใหม่นะคะ เป็นสีดำดำเงาทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ มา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  ด้านข้าง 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 ด้านข้างของเรานะคะ ในส่วนของชุดแต่งของเรานะคะ ซุ้มล้อตัวนี้นะคะ จะติดประมาณอยู่สามนิ้วค่ะ จะเป็นแบบฟันเฟืองนะคะ แล้วในส่วนล้อนะคะ จะเป็นล้อเดิมๆมาจาก ฟอร์ดเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ มา มาชมกันด้านข้างต่อนะคะ นิดนึงค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ จะเสริมมาด้วย นี่เลย คือการแรปหลังคานะคะ จากเสา เอ จนไปถึงด้านหลังเลยค่ะ สำหรับตัวนี้ แล้วก็เสริมความหล่อมาด้วยคิ้วกันศาสตร์ค่ะ แม่มา มา มาชมกันด้านหลังเลยนะคะ มา ขยับมานิดนึง ดึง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  <laughs> สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเสริมมาด้วยชุดครอบไฟ ที่เป็น signature ของตัว Everest Sport อยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะมาเสริมมาด้วยไฟที่ ตกแต่งใหม่ ก็คือเวลาเหยียบเบรกตรงตัว Everest ตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟ สะท้อนลงมาค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้นะคะก็มากับพร้อมกันชน แบบ Victor นะคะ แต่จะเป็นท่อหลอกแบบเลขแปดค่ะ สำหรับตัวนี้นะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะของเรานะคะ ก็จะมีในไฟของไฟทับทิมอะให้ด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้มากันเลยค่ะว่ารอบคันคันนี้นะคะ สวยแค่ไหน ถ้าอยากรู้โปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปนะ เป็นยังไงบ้างคะกับ ตัวนี้เป็นเจ้าตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจค่ะ คันนี้นะคะราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตุ๊กตามีส่วนลดราคาตัวรถให้ด้วยนะ มาบอกกันเลยนะคะ ตุ๊กตาให้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาท หรือเลือกเป็นส่วนลดพร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ โทรมาหาตุ๊กตาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สี่ เก้า หรือเข้ามาหาตุ๊กตาที่ฟอร์ดสาขาอะ <laughs> สาขากาลาปพฤกษ์นะ ตุ๊กตารออยู่ที่นี่ทุกวันค่ะ บ๊ายบาย